เสียดายขนมจีน ขนมเส้นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนก็ได้ขนมเส้นก็ได้ อัน มันเหลืออยู่ ประมาณเข่งน้อยก็บ่เต็มดอกจ้ะเลยมาแกงเขียวหวานไก่ใส่ก้อนเลือดใส่โหระพาบักเขือนี่แหละพี่น้องแกงหม้อน้อยๆราดขนมเส้นกินจ้า มามาค่ะมากินนำยายต่อมเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะยายต่อมเทแล้วค่ะพี่น้อง ปาหาไปกินกันเลยค่ะแซ่บๆนำยายต่อมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อค่ะพี่น้อง ราดขนมเส้นกันเลยจ้า ผัก ผักกระถินอ่อน ผักแอมค่ะพี่น้องแอมขนมเส้นแกงเขียวหวาน ก็มีถั่วฝักยาวกะหล่ำนี่แหละจ้า แอมจ้า มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำยายต่อมค่ะ ผักแอม กินกับขนมเส้นแกงเขียวหวานไก่จ้าพี่น้อง มามากินกันได้เลยค่ะ โอ้ยมาเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องมามาจ้ามา หิวเสื้อที่แล้วพี่น้องเอ้ยถือเฮิรนไปเฮิรนมาจนเย็นหมดแล้วล่ะ ย่างขึ้นไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินอีก ที่เก่าเวลาเดิมค่ะพี่น้อง มามาจ้ามาโซ้ยขนมเส้น ตัวที่ได้กินกินอืดหมดพี่น้องเอ้ย มาใส่แว่นตาก็บ่ชัดเจน นี่ น้ำก็บ่มีสดแล้วค่ะ อืดแล้วฟ้าวกินพี่น้อง มาค่ะมา อืม คนบ่มีน้ำก็แซ่บค่ะ ตักร้าน ย่างมาไก่น้ำ มากินเฮ็ดห้องนึงมากินอีกห้องนึง อืม เฮ็ดอยู่จั่งละเนาะ พริกแกงพริกแกงสำเร็จรูป ที่เป็นซองเฮ็ดไว้ ขายไหมคะพี่น้อง ซื้อในโลตัสค่ะ มาหั่นบักพริกใส่สี่ห้าหน่วย พัดลมพัดผมพัดลมอยู่ข้างหลัง ร้อนไหมค่ะพี่น้อง <laughs> เมีย ไอ้แหล่เราจะกินพี่น้อง อัน ย่างหันย่างเนี่ย เข้าไปในรถตัดไปจ่ายค่าไฟมื้อน่ะ เพิ่นเลทให้จาก วันที่หนึ่ง จากวันที่เอ่อ ที่ที่สิ้นเดือนไหมพี่น้องเพิ่นเลทให้อีกแปดมื้อ ฮอดวันที่แปด แล้วต้องก็ไปจ่ายมื้อสุดท้ายมื้อวันที่แปดเลย ไปจ่ายเลยได้โอกาสซื้ออั่น พริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูปมาแกง เลือดไก่นี่อั่น ซื้อมาไว้แต่หลายมื้อแล้วค่ะ แล้วต่อมาที่ต้มต้มเส้น เฮ็ดต้มเส้นกิน ก็พอดีมีขนมเส้นเหลือมาจากขายแล้วค่ะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดแกงเขียวหวาน คิดเมนูใหม่ เผ็ดพอดีแล้ววะเนาะ เผ็ดพริกแกง กำลังดี แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องแซ่บ <coughs> อัน มันข้น น้ำกะทิ ว่าน้ำใส่หน่อยมันข้นๆนะพี่น้องบัดนี้อัน กะว่าพอดีเส้นล่ะบัดนี้ตัวสิย่างมาฮอด จากห้องคุณมาห้องลูกสาว อืด ย่างไปย่างมาไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินอีก เจ้าก็แซ่บ มันเข้มข้นค่ะจับเส้นแซ่บพี่น้อง มันมีน้ำสดเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องไปแล้วจ้า